แต่ชาติก่อนตัวเองเคยได้ถือกำเนิดเป็นลูกชายของท่านพระอายาคูดี แม่ชีตัดจึงได้นำเอาเรื่องนี้ไปบอกเล่าถวายให้ท่านพระอายาคูดีฟัง ท่านพระอายาคูดีจึงซักถามแม่ชีว่า มีอะไรเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าเป็นความจริงบ้าง แม่ชีจึงตอบว่า ฝ่าเท้าของคุณพระพ่อมีรูปกงจักร แล้วแม่ชีจึงขออนุญาตดูฝ่าเท้าของท่านพระอายาคูดี ท่านก็อนุญาตให้ดู ในความรู้สึกของแม่ชีก็ปรากฏว่ามีความเป็นจริง แม่ชีจึงได้มีความเชื่อมั่นว่า ตนเองเคยได้ถือกำเนิดเป็นลูกชายของท่านพระอายาคูดี ตั้งแต่นั้นมา แม่ชีตัดก็เรียกท่านพระอายาคูดีว่าพระพ่อ ส่วนท่านพระอายาคูดีก็เชื่อ นับถือแม่ชีตัดว่าเป็นลูกชายของท่านจริงๆ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไปมาสังคมสมาคมอย่างใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนพ่อกับลูก แม่ชีจึงได้ขออนุญาตพระคุณพ่อเข้ามาอยู่ในวัด เพื่อจะได้ฝึกหัดปฏิบัติอย่างใกล้ชิด ท่านพระอายาคูดีก็อนุญาต ให้ลูกชายในร่างเพศของแม่ชีเข้ามาอยู่ที่กุฏิใกล้กับท่าน ท่านพระอายาคูดีก็ได้อบรมสั่งสอนให้เร่งทำความเพียร เพื่อให้บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อให้ถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อตัดกระแสแห่งวัฏฏะ เพื่อลดสังโยชน์ลงโดยลำดับ